จากร้านชนะครับ เพื่อนๆจำคันนี้ได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ไปดูที่ผมมาสปปเวียงจันทร์ครับ เพื่อมารับรถ FC สปปลาวคันนี้ครับ เห็นไหม เออแต่งเป็น Raptor แท้ครับ part อะไหล่แท้นะครับ นี่ครับคือผลงานศิลปะในการ custom งานแปลงรถนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่านี่คือ FC จากสปปนะครับ ก่อนจะเล่าเรื่องก่อนจะพูดอธิบาย บอกเลยว่าคันนี้เคยถูกหลอกไป สี่หมื่นห้าพัน บาทเข้ากับเพจปลอมนะครับ แต่ลูกค้าก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจเราก็ทำส่วนลดให้นะครับ ลูกค้าก็ยินดีที่จะเอารถมาแต่งกับเรา อีกหนึ่งครั้งนะฮะ เออ เพจปลอมถูกหลอกไม่เป็นไรครับ แต่เรานี่เพจแท้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เพจแท้ครับ เราทำส่วนลดให้ลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้โคตรจุกโคตรโหดนะฮะ แต่งกับเราไปโคตรเยอะนะฮะ คือแต่งไม่เยอะหรอก แต่ซ่อมเยอะนะ ช่วงล่างพี่เขาไปหมด โอ้โห การใช้รถสไตล์การใช้รถของพี่เขาโคตรโหดนะฮะ ล้อดุ้ง แหลกพวงมาลัยแตก บูทลูกยางปีกนกชกรั่วเสีย พังหมดอะนี่สไลด์มาแล้ว กล้องหันไปดิ นะเดี๋ยวเราจะรีวิวแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสไลด์กลับรอๆนะครับ อ่ะ มาใกล้ๆครับ นี่คืองานแปลง Raptor วี หก นะครับ บอกก่อนว่า part อะไหล่แท้นะจ๊ะ ไม่ใช่ part อะไหล่จีนนะฮะ มาดูใกล้ๆนี่ นี่ฮะ ไฟหน้าของแท้นะครับ เออ มีตาฟอร์ดนะ ของใหม่ครับ บอกให้รู้ว่าไม่เคยผ่านการใช้งานนะฮะ แก้มแท้คิ้วล้อ ยิงหมุด กันชนแท้ ฝากระโปรงแท้นะครับนะรายละเอียดกระจุกกระจิกคือแบบ ใส่เข้าไป ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงนะ ชุดล้อชุดยางเปลี่ยนใหม่นะฮะ ลูกค้าบอกว่าขอลุยๆอ่ะจัดไปฮะล้อจะได้ไม่ต้องดุ้งนะ เอออ่ะสิ่งที่ใช้ได้ของลูกค้าคืออะไรรู้ไหมนี่ฮะบันไดข้างใช้ได้ฮะบันไดข้างไฟฟ้าที่เหลือเปลี่ยนหมด อันเก่าเปลี่ยนหมดเลยใช้ไม่ได้ฮะ กระจกข้างเปลี่ยนใหม่สีเปลี่ยนใหม่ขอบยางกระจกเปลี่ยนใหม่นะฮะนี่กระบะ Raptor นะฮะตรงปกครับ ตรงปกตรงปกนะฮะคิ้วบงลงบางเลนนะฮะตรงปกกันชนท้ายของแท้ นะฮะชุดท่อคู่โอ้บอกเลยว่าคันนี้โดนเยอะๆเลยฮะจุกๆเจ็บๆเจ็บแต่จบนะไหนๆก็มาแล้วนะ แอบส่งรูปให้ไปแกเป็นไตเรือเว้ยแกไม่เล่นเน็ต แกเข้าฝั่งมาทีนึงถึงจะส่งอัปเดตให้แกเราก็ผมก็อัปเดตให้แกเรื่อยๆเนาะส่งรูปไปส่งวิดีโอไปไม่เชื่อจำไม่ได้รถเปลี่ยนไปมากครับจากสภาพ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีดำ part จีนอะพลาสติกอะ อัพโฉมเปลี่ยนโฉมใหม่ทำสีใหม่หล่อกว่าเดิมเกิดใหม่เหมือนต้องเหมือนเหมือนได้รถใหม่อะเอออ่ะดีกว่าซื้อใหม่เนาะนี่นะดูครับรายละเอียดงาน นะแน่นๆ โช้คเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนสีต้นเลยของอ่า Profender นะ ทำใหม่ทุกอย่างอ่ะมีเบาะนี่ฮะเบาะหลัง ดำ หุ้มใหม่นะฮะนี่ฮะดำลูกค้าบอกขอเป็นดำนะฮะอ่ะแถมพรมให้พี่เขาด้วยนะนี่พรม แถมให้พี่เขาไปนะแกแต่งเยอะนะมูลค่า สี่พัน กว่าบาทแถมให้ไปมือจับเปิดไม่ได้เว้ยมือจับเปิดไม่ได้เปลี่ยนให้แกใหม่เรียบร้อยแล้วนู่นนะ ภายในก็ renovate สปาใหม่ ทำให้ใหม่ฮะ ขัดฟอกทำใหม่ตัวรถขัดเคลือบเซรามิกให้ใหม่นะนี่ขึ้นสไลด์รอๆกับนะฮะ เหมือนผมพูดไม่ได้หายใจเลยเนาะ <laughs> เออต้องพูดพูดครับเดี๋ยวสไลด์ไปต่อนะฮะนะ นี่ สไลด์เราก็ไม่มีพักนะเราก็ไม่เคยพักเหมือนกันนะช่วงนี้ช่วงกบกอบโกยฮะโกยได้โกยครับเดี๋ยวถึงสักวันหนึ่งมันเงียบขึ้นมาเดี๋ยวจะนั่งตบยุงนะ นี่นี่คือชุดแปลง Raptor วี หก นะครับ อะไหล่แท้ทุกชิ้นส่วนเลยนะฮะ นะฮะกระจกเราก็เปลี่ยนชุด part ด้านหน้าชุดกระบะ ตรงปกแล้วอะนะดูไม่รู้ดูไม่รู้บอกเลยดูไม่รู้ถ้าจะรู้ก็คือช่วงล่างอย่างเดียวเลยฮะ อ่ะเอาเป็นว่าคือขับต่อได้อีกหลายปีนะฮะกับงานแปลงแบบนี้นะรอๆเลยรอๆเลย อ่ะเดี๋ยวขับเคลื่อนเดี๋ยวผมขับขึ้นให้ดู นะฮะรอดูรอดู อ่ะ หล่อตรงปกครับหล่อตรงปกเดินทางขับขี่ปลอดภัยนะครับแต่งรถโอนเงินจองคิว นะนี่เลยนะครับถ้าไม่เชื่อใจก็วิดีโอคอลมาให้หน้าเป็นลิขสิทธิ์แล้วกันนะฮะ อ่ะทักทายยามเย็นครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะฮะเดินทางปลอดภัยนะครับอ่ะ บายครับผม